พบกับเมนูตามใจฉันจ้า <laughs> ตามใจฉันเป็นแกงอ่อมค่ะ อ่อมไก่ด้วยค่ะ อ่อมไก่ค่ะ อ่อมไก่ใส่ผักที่มีในครัวเราจ้ามะระจีนจ้า ผักกาดจอง อ่า ผักกวางตุ้ง แล้วก็ใบอีตู่จ้า อ่อมแบบมีน้ำนะจ้าสดน้ำนัวๆเนาะจ้าเนาะ นี่ค่ะ ตามใจฉันจ้าฉันอยากกินอ่อมแบบใส่ผักแบบนี้นะจ้าฉันก็ทำแบบนี้จ้า นี่เลยนี่เลย เมนูของฉันวันนี้จ้า นี่ค่ะ กินผู้เดียวจ้าไม่มีใครกินน้ำ เนื้อไก่ค่ะ พริกสดตะไคร้ค่ะ ใส่น้ำนิดหน่อยค่ะ ใส่เกลือไปนิดนึงจ้ะ คั่วไก่ให้สุกจ้า ปรุงรสจ้า ชูรสนะคะ น้ำปลาร้าจ้า ผงปรุงรสนิดหน่อย ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะจ้า แกงอ่อมต้องมีข้าวคั่วจ้า ชิมรสเอาด้วยค่ะ ชอบรสไหน ปรุงและชิมเอาเลยจ้า มะระจีนค่ะ ผักก้านจองค่ะ รู้จักผักก้านจองไหมคะ ผักก้านจอง ผักคันจอง นี่ค่ะ แซ่บไปเลยค่ะ อ่อมผักกันจองนี่ แต่ไม่เคยกินลองทำดูนะจ๊ะ ใส่สองผักก่อนนะคะ มักอ่อมแบบได้ซดน้ำเนาะ เอาพอทั่วลันเต่าสองหน่วยใส่ลงไป ใบกวางตุ้งด้วยจ้า มีอย่างในตู้ก็ใส่ใส่ลงไปจ้า โอ้ยหอมข้าวคั่วหอมปลาร้าเด้อ สุดท้ายท้ายสุดค่ะ ผักอีตู่หรือว่าใบแมงลักจ้ะ ผักนี่ก็สิมีในเฮือนเด้อค่ะนี่มีในตู้ มีที่บ้านเรานะคะทำกับข้าวแบบของที่มีค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วจ้า อ่อมไก่ใส่ผักจ้า มาจ้ากินข้าวนำกันค่ะ อ่อมไก่ใส่ผักต่างๆนานาจ้า ผักพื้นบ้านผักทุ่งนาเราจ้า นี่เด้หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ ผักเยอะๆจ้า ถือว่าเยอะบ้านไหนพ่อได้เนี่ย <laughs> ขาดบะเขือ อยากได้บะเขือบักบวบอย่างเป็นลักษณะนี่ค่ะ เนื้อไก่ใส่เป็นเนื้อได้ค่ะจะได้กินง่ายๆ แล้วก็ผักกันจองค่ะ กันจองขั้นจองเออนี่ยังไงเนาะแต่ละพื้นที่อื่นบ่คือกันนี่จ้าอุ้ย ฉันละน้ำลายไหลนะ แซ่บๆเลยจ้ามาค่ะ กินนำกันค่ะ